นะครับไปแนะแนวกิจกรรมนะครับอย่างที่บอกไปมีนสทนักศึกษาวิทยาหารทำเกี่ยวด้านการเงินนะครับทำเกี่ยว
ก็ใครอยากเป็นพยาบาลเป็นหมออย่างเงี้ยก็สามารถเป็นได้เหมือนกัน
เป็นได้เหมือนกันนะครับ
ส่วนใครที่สนใจทางด้านดนตรี ผู้หญิงก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่ม สามเลยค่ะ
ใช่ครับ
มาเป็นนักเรียนดุริยางค์ด้วยกัน ก็เป็นทหารเหมือนกันค่ะ
อันนี้
ว่าเป็นพลทหารหรือเป็นทหารแบบสมัครใจเราดียังไงครับอันนี้เป็นการที่จะเขาเรียกว่าเป็นโครงการรับสมัครทหารแบบออนไลน์นะครับเป็นโครงการรับสมัครแบบออนไลน์คือว่ามาสมัครก่อนเกณฑ์ได้เลยนะครับไม่ต้องรอถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหนูๆน้องๆนะครับแล้วก็น้องที่เรียนมัธยมอยู่หรือเรียนมหาลัยอยู่นะครับ คนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ผู้ชายนะเอาผู้ชายหนูอายุเท่าไหร่ลูก
สิบหกครับ
สิบหกปีเกิดพศอะไรครับ
สองห้าสอง
ห้าสองปีหน้าทำสองเก้าปีนี้ยังไม่ถึงนะ
ครับ ครับปีนี้ยังร้อยทหารสวัสดิ์รักษาความปลอดภัยกองพันทหารสวัสดิ์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
เรียกอ่าเรียกย่อว่าผมเป็นอ่าเหล่าสอหอแล้วกันนะครับถ้าเรียกสั้นๆเลย เริ่มต้นเลยเนี่ย เกิดจากการเป็นทหารเกณฑ์ก่อนครับในนี้มีน้องๆผู้ชายไหนไม่อยากเป็นทหารไหม อยากเป็นทหารไหม อยากเป็นไหม อ่าไม่อยากเป็นกันนะอันนี้มีใครเรียนรอดอไหม เรียนรอดออ่าเมื่อก่อนผมก็ไม่อยากเป็นทหารกันนะรอดอก็ไม่อยากเรียนนะครับเพราะรอดอเมื่อก่อนเนี่ยผมทรงนี้เท่านั้นไม่มีรองทรงไม่มี หัวเห็ดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะทรงนี้เท่านั้นนะพอได้เข้าไปเรียนเนี่ยในโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยโรงเรียนเตรียมทหารผมอยู่ในรุ่นหกสิบนะครับในนั้นตอนนั้นปีหกสิบ หลักสูตรของโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยจะเป็นหลักสูตรมัธยมปลายนะครับปกติคนทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียนมปลายแค่รอบเดียวนะครับแต่ผมเรียนมีวุฒิมปลายสองใบนะครับคือโรงเรียนทั่วไปที่จบไปก่อนแล้วก็โรงเรียนเตรียมทหารครับจะเป็น หลักสูตรของชั้นม ห้า และม หก สายวิทย์คณิตนะครับความแตกต่างกับโรงเรียนทั่วไปที่น้องๆเรียนเนี่ยคือเราจะเรียน วิชาทหารด้วยจะมีทั้งหมดสามเทอมเทอมหนึ่งเทอมสองเนี่ยจะเรียนเป็นวิชาการสายวิทย์คณิต และพอเทอมที่สามเนี่ยก็คือก่อนที่จะ ก่อนที่จะเป็นช่วงสงกรานต์เนี่ยเราก็จะต้องไปเรียนวิชาทหารก่อน
ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตผมอยู่ที่ไหน อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ จับใบแดงครับ จับใบแดงเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดทันนะครับน้องๆอาจจะไม่ทันพ่อแม่พี่น้องชาวบางกระทุ่มจะรู้ที่พระราชทานงานสุโขทัยต่างๆผมเป็นคนหัวหน้าเป็นผอ.กองกฐินรับไฟประทีปพระราชทานที่ลอยกระทงสุโขทัยผมก็นำชุดนี้ครับมาติดมาติดมาประดับที่สุโขทัยนะครับ งานสุโขทัยอันนี้เป็นปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว